อุ้ย สวยคักสวยแน่ <laughs> ปุ่มปุ่มอิ่มปิ่มอยู่ค่ะ ปะติงโท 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 โอ้ย ใส่ละขา ขา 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 ดอกแข็งดีดีเลยค่ะ ใส่ละอีกขา ปาด อุ้ย เก็บผู้เดียว แขนแขน สั่นเลยค่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจุ่มนี่ ปาด ปาด ติงโท ติงโท เบิ่งน่ะ โอ้ย ไป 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 บ่แม่นสิเซาไข้กระบองติพี่น้องกระเพาะแบบนี้ ว้าว นี่อีกค่ะ อุ้ย หัวใจเต้นตึบตึบตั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 บตึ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 บ เป็นบ้าผู้เดียวแล้วพี่น้อง ค่อยพ้อเห็ด อุ้ย งามคักงามแน่หลาย เพียเพียอีก เพีย โอ้โห ตึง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  ปาด งามขนาด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็พามาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่าเนาะ หลังจากสาวแพรวหยุดไปมื้อนึงเนาะค่ะ สาวแพรวก็บ่ค่อยสบายปานใดเนาะค่ะ สาวแพรวก็เลยหยุดเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่ามาลุ้นมาตามกันเบิ่งละค่ะว่า สาวแพรวสิมีความหมานหน่อยหลายส่ำใดเนาะ เพิ่นบอกว่าเห็ดออกเนาะ ทั้งที่บ่สบายอยู่ก็บืนมาโคกค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เอ้า ก็ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆล่ะค่ะ ว่าสิมีความหมานเป็นเห็ดอีหยังมาฝากเนาะ มันสิออกอีหลีบ่ มื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์เนาะค่ะ วันเสาร์ที่ 10 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 เนาะค่ะ ไปลุ้นกันเรื่อยๆค่ะ เขาเพิ่งเข้ามาฮอดเนาะ ยังบ่ทันได้ได้หยังจักดอกอยู่เนาะค่ะ ไปเลยค่ะ ว้าว พี่น้องมาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเฮาเลยค่ะ มื้อนี้สาวแพรวมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ เนี่ย เห็ดผึ้งเขาค่ะ เนี่ย เห็ดผึ้งเขามันเกิด เนี่ย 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 โอ้ ดอกนี่ แมงก็กิน เอามาเก็บก่อนเนาะค่ะ มาเพื่อสิ่งนี้อีหลีค่ะ โอ้ย แมงเจาะ เห็ดผึ้งเขาฤดูกาลแรกของปีของสาวแพรวนะคะ ปี พ.ศ. 2568 เนี่ย ได้เห็ดผึ้งขมมาดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งด่างแหค่ะ เอานี่ อันนี้เหลือแต่ขา เหลือแต่ขาก็สิเอา เห็ดชนิดนี้แกงแซ่บสุดๆเลยค่ะพี่น้อง หวานจ้วยๆเนาะ เห็ดนาแลไงค่ะ ดอกนี้งามๆ ค่ะ โอ้โห ขา อีกดอกนึง อยู่ข้างๆ กันเนาะค่ะ ป๊าด ดอกนี้โคตรงามเลยค่ะ ว้าว เบิ่งดอกนี้ค่ะ โอ้ย เป็นตาแกงแซ่บแกงหวานแท้ค่ะ เบิ่งพวก พุ้นน่ะ นี่หมู่มันค่ะ หม่องละดอกสองดอกนะคะ ห่างๆ เฒ่าก็มีค่ะ คิดว่ามันบ่เกิดเนาะ แต่ว่าจนเฒ่าแล้ว เอาดอกมันบ่เฒ่าเนาะ ว้าว สวยงามค่ะ สองดอกนะ โอ้ มีสองดอกติ บ่มีหมู่ติ จั่งใดก็ซ่างเก็บก่อนเนาะค่ะ อุ้ย สวยคัก สวยแน่ <laughs> ปุ่มปุ่มอิ่มปิ่มอยู่ค่ะ สองดอกนี่ เห็นแล้วก็ต้องเอาเนาะค่ะ บ่ค่าสันมันก็บ่ใหญ่เด้พี่น้องค่ะ เนี่ย ปลูกเห็ดเผิ้งยามใดบ่เคยใหญ่จักเทื่อค่ะ โอ้โห เธอช่างงามแสนงาม อร่ามแท้ <laughs> นี่แม่นเห็ดเผิ้งอีหยังเนาะ นี่เนาะ แม่นเห็ดเผิ้งเขาบ่เนาะ เบิ่งก่อนค่ะ ใส่ราคา โอ้ย เห็ดเผิ้งข้ามค่ะ ดีดีดีค่ะ ว้าว ดอกนี้ก็งามอีกแล้วค่ะ แต่ว่าออกห่างๆ นะคะพี่น้อง มันบ่ออกเป็นหมู่เนาะ ออกห่างอยู่ค่ะ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งเขาอีกชนิดหนึ่งเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นเห็ดเผิ้งเขาขาขนเนาะ แกงแซ่บคือกันค่ะ เบิ่งสองดอกนี่ค่ะ บานเปิงเคิงเลย อู้ งามงามพุ้นน่ะ แต่มันยังบ่ทันได้เฒ่าเลยค่ะ เบิ่ง ท้องยังขาวๆ อยู่ ปะติงโท เนี่ยดอกนี่ก็ได้เบิ่ง ขาก็บักใหญ่อวบๆ เลย ตาสะออนคัก เอาใส่กะต่าให้เบิ่งจักบาทดู <laughs> งามคักค่ะ ดอกนี่ก็เริ่มบานแล้วค่ะ ทั้งเจ้าของก็บ่สบายพร้อมพู้นแหล้วเนาะค่ะ หยุดไปมื้อนึง เห็นแต่ว่าเพิ่นว่าเห็ดเผิ้งเขาออก ก็เลยมาเก็บพี่น้อง ปืนเจ้าของมาคือกันเนาะค่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ งามงาม ออกอีหลี ออกอีหลีค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ด โอ้ เห็ดผึ้งเขากันค่ะ แมงเจาะเบิดแต่ยังดอกยังนุ่มๆอยู่เนาะค่ะ ปาดติงโถ บ่เฒ่าแล้วหรือ โอ้ย เฒ่าแล้วค่ะ แต่ว่าเอาได้อยู่ สิเอาไปแกง แม่นบ่ล่ะ ว้า หนอนเจาะเต็มแล้วค่ะ ยังเป็นเชื้อ ต่อไปซะ สั่นนะ นี่ค่ะ อีกสองดอก ตามล่าเห็ดผึ้งเขาคักๆแน่ๆจ้ะนี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเหลืองค่ะ โอ้ย เบิ่งอันนี้ค่ะ ว้าว สามดอก โอ้ย มีสองดอก เขาซ้ำ ดอกนี้เอาบ่ได้ ดอกนี้เอาได้อยู่ค่ะ มีจักดอกด้วยนี่ มีดอกเดียวค่ะ ดอกนี้งามงาม ชึบ ถึงร่างกายสิบ่เต็มร้อย แต่ก็ได้เห็ดเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ <laughs> เห็ดผึ้ง รอคอยต้องโดนนะคะ อุ้ย เบิ่งอันนี้ค่ะ เอ้า ไหนมาไปนี่ เพีย สองดอก สามดอก เอ้า สิเอาได้บ่ ดอกนี่ เฒ่า เอาได้อยู่ค่ะ แข็งอยู่ ก็ขออภัยนะคะ มื้อนี้เป็นหมอยๆ ก็รู้ตัวเจ้าของอยู่ <laughs> ก็เลยทนเบิ่งทนฟังกันแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ดอกหันดอกใหญ่ๆ ว่าสิเอาได้ แพรวบ่เอาเนาะค่ะ แพรวปล่อยมันเป็นเชื้อแล้ว เอาไปกะย่านมันเฒ่า ถิ่มใส่กะต่าซื่อค่ะ ดอกนี้มางามแท้ ป๊าด มันเป็นตาเสียดายแฮงแท้ค่ะ เบิ่ง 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 ปาดออกก่อนนะ เอาบ่ได้ซ้ำนี่ เอาได้ซ้ำบ่ เอาได้อยู่ตัวนี้ <laughs> เอาแต่ขาเนาะค่ะ ขามันก็แกงแซ่บๆ เห็ดชนิดนี้ เราเห็นสองดอกนี่ค่ะ งามๆ อยู่ เบิ่ง เขาเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เสียดายบ่ค่ะ ถ้าเราเสียดาย หม่องนี้ใบไม้มันหนา เคลียร์ออกก่อนเนาะค่ะ จั่งสิกล้าเอา ป๊าด ขา พุ้นน่ะ งามคักค่ะ สองดอกนี่ อลังการอีหลี อยู่นี่อีกสองดอกค่ะ งามๆ เลย ดอกนี้อยู่ข้างๆ กันเลยค่ะ แต่ว่าแพรก็บ่เห็น นี่ใต้ใบไม้ มันเป็นตาเสียดายแท้ค่ะ บานเบิด เฒ่าเบิดเอาโลดเนาะ เอาบ่ได้เลย เอาได้ดอกเดียวคุณต้น เบิ่งอันนี้ค่ะ เบิ่งอันนี้ใส่ละ นี่เนี่ย เพียอีก เพีย เพียค่ะ เพียค่ะ พุ้นน่ะ เป็นจุ่มเลยพี่น้อง ว้าย ดีใจค่ะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บ คนสิมาก่อน อุ๊ย สองดอกคุณต้นน่ะ น่ะ ปะติงโท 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 โอ้ย ใส่ละขา ขา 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 ดอกแข็งดีดีเลยค่ะ ใส่ละอีกขาหนึ่ง เอายากแท้บัดนี้ ติดฮากไม้ โอ้ย เฒ่ากระพ้องกัน เฒ่า เอาได้อยู่ ถ้าเฒ่าคักหลายเฮาก็บ่เอานะคะ ถ้าเฒ่าพอเอาได้เฮาจะเอา โอ้ย งามค่ะ งาม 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 งามอีหลี โอ้ย พี่น้อง แพรก็มาเหลือใจแท้ค่ะ เฒ่าถิ่มเบิดเอาโลดมึงนี่ มันก็ยังบ่ทันได้เฒ่าดอกค่ะ แต่ว่ามดละมั้งเจาะ บ่มดก็ปวก บ่งามซ้ำดอกเห็ด ขนาดดอกน้อยๆ นุ่มๆ เจาะเบิดเอาโลด โอ้โห ใหญ่อยู่บัดนี้ค่ะ หมู่เดียวกัน <laughs> เห็ดผึ้งข้าวเน้นๆ เน้นๆ สวยๆ เลย นี่ เหลือแต่ขา ป๊าด เฮ้ย เก็บผู้เดียว แขนๆ สั่นเลยค่ะ ดีดีดี เบิ่งอันนี้ค่ะ เบิ่งอันนี้ โอ้ เสียดาย เนี่ยเอาบ่ได้จักดอกเลย บ่ได้จักดอกเลยค่ะ โอ้โห แต่เสียดายคักแท้ ขาหักเบิดค่ะ ว้าว แพรวพ้อเห็ดกอใหญ่ค่ะ งามๆ เลย ตุ่มๆ อึ๊บ พุ้นน่ะ แดงจึ่งขึ่งเลย <laughs> ป๊าด ติโถ เบิ่งดอกนี้ค่ะ เหลียวมาเห็นแต่แดงจึ่งขึ่งอยู่ แพรวว่าแพรวพ้อเห็ดผึ้งแดงค่ะ พุ้นน่ะ ว้าย พี่น้องคะ อุ้ย เพียขึ้นจ้ำ นั่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง จุ่มนี่ ป๊าด ปะติงโท ติงโท เบิ่งน่ะ ไป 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 บ่แม่นสิเซาไข่กระบองติพี่น้อง กระเพาะแบบนี้ ตาสะออนคัก ออกเป็นหมู่เลยนะคะ เห็ดผึ้งแดงอันนี้มันมักขาเน่าพี่น้อง เฮาก็ตัดเอา ฮอดหม่องมันเอาได้ ตามดอกน้อยๆ ก็ขาเน่าเลยค่ะ ถ้าบ้านสาวแพรวเอิ้นเห็ดผึ้งแดงขาเน่านะคะ ป๊าด เงานี่แม่ โอ้ย มีซ่อนหลาย กินฮอดใส่ด้อนี่ ก็ว่าสิบ่พ้อแล้วล่ะ ยังพ้ออยู่เนาะค่ะ ดีคัก จับคักบ่ได้เนาะค่ะ เห็ดอันนี้นะ มื้อนี้เริ่มซ้ำปื้อๆ แล้วล่ะ เก็บผักติ้วใส่กระต่าพร้อมค่ะ เอ้า ตกซ้ำ เนี่ย เห็ดผึ้งเขาเฮา ใกล้เต็มตาแล้วเด้ค่ะ เห็ดกอค่ะ <laughs> มีสองขาบนตัวนี้ค่ะ ซ้ำสองดอก ว้าว นี่อีกค่ะ อุ้ย หัวใจเต้นตึบตึบตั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 บตุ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 บ เป็นบ้าผู้เดียวแล้วพี่น้อง ค่อยพ้อเห็ด อุ้ย งามคักงามแน่หลาย โอ้ สิสวงบัดนี้ล่ะ บ่ต้องดอกไข่ดอก เฮ้ย พุ่นนะ งามหลาย งามคักงามแน่ค่ะ เบิ่ง ป๊าด ตาสะออนเพียอีก เพีย โอ้โห ตึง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  ป๊าด งามขนาด ผิดอย่างเดียว ขานี่มักเน่า เนาะ อันนี้เน่าไปเบิดละค่ะ เหลือแต่ดอก หมู่นี้ได้การอยู่เนาะค่ะ เห็ด ซึ่งอยากพ้อเรื่อยๆ อยู่ มาหาเก็บเห็ดหน้าขาวนะคะ บัดทีนี้ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ มาเบิ่งผลงานกันเลยค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะคะ หมานเป็นเห็ดผึ้งข้าวส่วนมากเลยเนาะ เพราะว่าเน้นๆ เป็นเห็ดผึ้งข้าว ไปหาเอาเห็ดผึ้งข้าวเนาะ แล้วช่วงท้ายๆ เฮาก็มาได้เป็นเห็ดกอ แล้วก็เห็ดผึ้งแดงเป็นหมู่เลยนะคะ อู้ อย่างเป็นตาออนซอนนะคะ เห็ดผึ้งแดงเนาะ เป็นจุ่มอยู่เนาะค่ะ เห็ดผึ้งข้าวก็คือกัน เฒ่าถิ่มเบิดก็มีเนาะ เท่าที่สาวแพรวถ่ายให้เบิ่งล่ะค่ะ เห็ดผึ้งแดงกำลังออกใหม่ ดอกงามๆ ตุ่มๆ อยู่เนาะค่ะ ลางอันก็ยังดอกน้อยอยู่ เห็ดผึ้งข้าวนี่ก็เริ่มมีเฒ่า มีบาน มีน้อยเนาะค่ะ มีหลายรุ่นเนาะ แล้วก็เห็ดอื่น สาวแพรวก็บ่ฮู้กันเนาะค่ะว่ามันเกิดหรือบ่เกิด สาวแพรวก็บ่ได้ย่างขึ้นไปข้างเทิงเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวหาอยู่ช่วงล่างๆ เนาะ เพราะว่าสาวแพรวก็บ่ แพรวย้านเจ้าของไปบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ไข้ก็ยังบ่ทันได้ส่วงดีเนาะค่ะ ใจอยากมาซื่อๆ เด้อค่ะ อยากมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง อยากเพิ่นเห็นเพิ่นว่าเห็ดออก เฮาก็บ่อยากปล่อยมันไว้เนาะ ปล่อยไว้เห็นบ่ค่ะ ก็เฒ่าเนาะ ขนาดว่าหยุดมื้อหนึ่งเนาะ <laughs> เห็ดกอก็ได้บังสามดอกค่ะ เบิ่ง งามๆ เห็ดกอก็ได้ ถ้าบ้านสาวแพรวเอิ้นเห็ดกอแดงเนาะค่ะ เห็ดกอแดงหลวงนะคะ หรือว่าเห็ดกอใหญ่เนาะค่ะ นี่ล่ะ งามงาม เห็ดผึ้งแดงก็งาม เห็ดผึ้งขาวก็งาม เห็ดผึ้งขาวก็เป็นหมู่เป็นจุ่มดีคักมื้อนี้ โอ้ย ได้ดังใจอย่างคักเนาะค่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าเต็มกะต่าอยู่เนาะค่ะ แต่ก็บ่เต็มดีปานใดเนาะ ว่าสิบืนให้มันเต็มร่างกายเจ้าของบ่ไหวอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง พิกัดเนาะค่ะ ก็โคกบ้านทรัพย์มงคลคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ สาวแพรวก็หมั่นโคกนี่แต่ใดเท่าใดแล้วเนาะค่ะ โคกอื่นแพรวบ่หมั่นปานใดเนาะ โคกโค้ง 44 นะ แพรวหาเห็ดบ่เก่งเนาะ แต่ว่ามาทางนี้แพรวก็พอได้อยู่เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ